สวัสดีครับผมจะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนซิมออนไลน์ ขั้นตอนแรกครับ ให้เข้าที่เว็บไซต์ simk4.com/user ช่องชื่อผู้ใช้ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน ช่องรหัสผ่านใส่หมายเลขซิมปันสุข จากนั้นกด Sign in ครับ ต่อมาให้สังเกตที่หน้าจอมุมขวา กดสัญลักษณ์ 3 ขีดครับ จะพบเมนูหมายเลขดีลเลอร์ของคุณทำการกดตรงนี้เลยครับ จากนั้นกดตรงหมายเลขที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนซิม จะพบหน้าเมนูลงทะเบียนซิมออนไลน์ จากนั้นจะพบหน้าเงื่อนไขการใช้งานระบบลงทะเบียนออนไลน์ ให้เราดำเนินการกดยอมรับเงื่อนไขครับ หน้าถัดมาจะเป็นในส่วนของบัตรประจำตัวประชาชนด้านหน้าและด้านหลัง ให้เราทำการถ่ายรูปให้เต็มขนาดหน้าจอมือถือ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง จากนั้นกดตรวจสอบบัตรประจำตัวประชาชน ก็จะปรากฏข้อมูลขึ้นมา ให้เราตรวจสอบและกรอกข้อมูลให้ครบ รหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชน แนะนำให้ลบและพิมพ์ใหม่ และใส่เบอร์ติดต่อกลับไว้ด้วยครับ จากนั้นกดตรวจสอบข้อมูล ขั้นตอนต่อมาจะเป็นการถ่ายรูปหน้าตรง แนะนำไม่ให้ใส่แว่นตาและสวมหมวกครับ จากนั้นกดตรวจสอบภาพถ่าย รอสักครู่ระบบจะดำเนินการตรวจสอบ หากระบบดำเนินการสำเร็จแล้ว จะปรากฏหน้าล็อกอินเข้าสู่ระบบ ให้ดำเนินการใส่ซิมเข้ากับเครื่องโทรศัพท์มือถือ แล้วเริ่มใช้งานได้เลยครับ เท่านี้ก็ถือว่าทำการลงทะเบียนสำเร็จแล้ว ขอบพระคุณครับ